มาเลือก regression R E S S I O N regression นะคะ แล้วก็คลิกโอเคนะคะ input y อันแรกใส่ตัวแปร y ก่อน อันไหนคือตัวแปร y ของคุณ y คือยอดขาย ตัวแปร x x คือค่าโฆษณา เห็นนะ มีหัวด้วย อันนี้ไม่ต้องสนใจไม่ได้เรียน output อยู่ตรงไหน output อยู่ตรงนี้ residual ไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้นะคะ เราไม่ได้เรียนนะคะ พอระบุเสร็จตรงนี้เสร็จ โอเค สร้างออกมาให้เรานะคะ ดูซิมันให้อะไรเรามาบ้างนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ PowerPoint เนาะ นะคะ จริงๆนักศึกษาไม่ต้องตกใจนะทำไม run regression แล้วออกตาราง ANOVA ด้วย จริงๆ ตาราง ANOVA เอ้ย ANOVA กับ regression เนี่ยมันมาจากที่เดียวกันนะคะ แต่เราไม่ได้เรียนลึกขนาดนั้นนะคะ เนี่ยมันออกอะไรมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวครูเอาให้ดูนะคะ ดูที่ PowerPoint นะคะ ดู regression ดู regression พอเรา run เสร็จมันบอกอะไรเรามาบ้าง output ออกมาตรงนี้ พอเรา run regression เสร็จหนึ่งนักศึกษาต้องเขียนสมการถดถอยมาให้ครู y hat เท่ากับ a บวก bx ถูกไหมคะอ่ะตัวไหนคือตัว a นักศึกษาดูอันล่างเลย coefficient a คือ intercept ตัวแรก อันนี้คือค่า a 34.24 นะคะ ตัวแรกคือค่า a ตัวนี้คือค่า a นะคะ intercept ระยะห่างแกน y คือค่า a นะคะ แล้วก็คำว่าค่าโฆษณา อันนี้คือค่า b นะคะ ค่า coefficient ของมัน เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้มันสามารถมาเขียนสมการถดถอยได้ เพราะฉะนั้นสมการถดถอยก็คือ y hat เท่ากับ a ก็คือเอาเลขของตัว a มาใส่ 34.24 บวกด้วย b 2.28 x เห็นไหมคะ อันนี้คือค่า a อันนี้คือค่า b นะคะอ่ะตัวถัดมานะคะที่เราเรียนอีกก็คือ r กับ r กำลังสองจำได้ไหมตัวไหนคือ r ตัวนี้คือ r multiple r ตัวแปร x และตัวแปร y มีความสัมพันธ์กัน 0.9893 เวลาทำก็แปลผลให้ครูด้วยนะคะ เหมือนแปลเหมือนเวลาเราทำแบบฝึกหัดละลูก แล้วสาก็เขียนตัวแปร x และตัวแปร y มีความสัมพันธ์กัน 90 ในทิศทางเดียวกัน 98.93% แปลให้ครูด้วยนะ แล้วก็ r กำลังสองก็คือตัวนี้สัมประสิทธิ์การกำหนด อันนี้ก็แปลว่าตัวแปร x สามารถอธิบายตัวแปร y ได้ถูกต้อง 97.86%ที่เหลืออีก 2.14%เป็นผลมาจากตัวแปรอื่นๆอันนี้คือที่เราเรียนนะคะอันนี้ก็อาจจะแปล A กับแปล B มาให้ครูด้วยนะคะทำเหมือนเวลาเราคำนวณเสร็จแล้วก็แปลผลนะคะ อันนี้คือ regression เห็นไหมคะ ง่ายอีกแล้ว เห็นไหมคะอ่ะตัวถัดมาตัวสุดท้าย correlation จริงๆ correlation ก็คือตัวนี้แหละ ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ แต่นี่มันหาแค่ 2 ตัวไงคะ ในกรณีสมมุติว่าเรามีตัวแปร เยอะๆตัว สมมติครูมีตัวแปรสัก 5 ตัวครูต้องการดูว่าตัวแปร 5 ตัวนี้มันมีความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ โดยที่ไม่ได้อยากสร้างสมการถดถอยนะคะ เราก็สามารถหาค่า correlation โดยตรงเลยก็ได้นะคะ ก็คือโดยตรงเลยก็คือหาค่า R นั่นเองนะคะ correlation ทำยังไง นะคะ correlation สมมุติครูมีตัวแปรอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน 1 ค่าโฆษณา 2 ยอดขาย 3 คือเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นครูอยากจะหาว่าตัวแปร 3 ตัวนี้มีความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ ถ้า regression เราก็จะจับทีละคู่ ทีละคู่ ทีละคู่มันก็เสียเวลาถูกไหมคะ เราสามารถใช้คำสั่ง correlation โดยตรงได้เลยนะคะ เราก็มาหาคำว่า correlation ค่าความสัมพันธ์นะคะ เราก็คลิกโอเค เขาก็ถามเหมือนเดิม พื้นที่ข้อมูลอยู่ตรงไหนครูก็ไฮไลท์หมดเลย มีเยอะก็มีหลายตัวก็ไฮไลท์ไปทุกตัวเลย ข้อมูลเป็นคอลัมน์เนาะ มีหัวด้วย output ไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะ ก็ pattern เหมือนเดิมๆนะคะ แล้วครูก็คลิกโอเค มันก็จะโชว์ค่าออกมาให้เรา ค่าตรงนี้เป็นค่า correlation นะคะ เดี๋ยวครูสอนเราอ่านนิดนึง ตรงนี้คือค่า correlation นะคะ ทำไมแนวทแยงมุมมันจะเป็น 1 เป็น 1 เพราะว่ามันคือตัวมันเองอะค่ะ ตัวมันเองมันก็ต้องมีความสัมพันธ์ในตัวของมันเองมีค่าเป็น 1 นะคะ เช่นค่าโฆษณากับค่าโฆษณาของตัวมันเองก็ต้องเป็น 1 อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแนวทแยงมุมนี้จะเป็น 1 หมดเลย ทำไมด้านบนไม่ลงตัวเลข ตัวเลขด้านบนกับด้านล่างจะเหมือนกัน เช่นยอดขายกับค่าโฆษณาก็เหมือนกับค่าโฆษณากับยอดขาย ตัวเลขมันก็จะซ้ำกันนะคะ แต่เขาก็เลยไม่อยากใส่เยอะ เดี๋ยวมันลายตา เขาก็เลยใส่แค่ซีกเดียว เวลาอ่านอ่านจับทีละคู่ เวลาแปลผลนักศึกษาแปลผลให้ครูทีละคู่ คู่ที่ 1 นักศึกษาก็แปลว่า ยอดขายกับค่าโฆษณานะคะ มีความสัมพันธ์กัน 9 ในทิศทางเดียวกัน 98.92% คู่ที่ 2 ก็ค่าคอมมิชชั่น เปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นกับค่าโฆษณา มีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกัน 94.89% และคู่ที่ 3 ก็คือค่าเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นกับอะไร
ยอดขาย
ยอดขาย มีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกัน 93.70% อย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันออกมาเป็นลบ นักศึกษาก็ต้องแปลว่ามันมีความสัมพันธ์ในทิศทาง
หรอ
ตรงกันข้ามเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือที่เราเรียนกันครูก็มาสอนให้เราใช้ Excel ในการวิเคราะห์นะคะก็ไม่ได้ยากเห็นไหม pattern มันจะเหมือนกันนะคะ แต่แรกเราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละเรื่องเราเอาไว้ทำอะไรนะคะ คราวนี้ครูจะให้ดูโจทย์ใบงานนะคะ เดี๋ยวครูใส่เข้าไปในไลน์ให้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานก่อนครูหาก่อนไว้ตรงไหนนะ โอเค แป๊บนึงชอบสัญลักษณ์ให้เนาะ ครูใส่อันนี้ให้ก่อนนะเดี๋ยวคุณลืม ใบงาน สัญลักษณ์ที่ครูใส่ให้อ่ะเวลานักศึกษาเปิดนะคะ ก็เปิดมันก็คืออยู่ใน Word ปกติอะค่ะ นักศึกษาเราสามารถก๊อปตรงนี้ไปลงใน Excel ได้เลยนะคะ ถ้าสมมตินักศึกษาต้องการใช้อันไหนนักศึกษาก็ก๊อปแล้วก็ไปวางได้เลยครูก็จะใส่ไว้หลายๆอัน ตรงนี้อย่าลืมแก้ด้วยนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดสมมติความแปรปรวนเรามี 3 กลุ่ม นักศึกษาก็ต้องมีมิวเพียงแค่กี่ตัว 3 ตัวนะคะ ไม่ใช่ก๊อปไปทั้ง 4 ตัวเลย โอเคไหมคะครูทำตั้งไว้ให้เป็น 4 ตัว ถ้าเรา test 3 กลุ่ม นักศึกษาก็ควรมีมิวเพียงแค่ 3 ตัว โอเคไหมคะ สามารถปรับแก้ได้ double click เข้าไปอะค่ะ เนาะอันนี้เราก็ได้เนี่ยสมการถดถอยเนี่ยเราเวลาจะแก้ก็ double click เข้าไปก็ใส่ตัว A ตัว B เป็นเลขอะไรเราก็ได้ แล้วเราก็สามารถก๊อปไปวางไว้ที่ไอ้นั่นได้เลยที่ Excel ได้เลยนะคะ เวลาส่งงานส่งเป็นไฟล์เป็น Excel นะคะส่งเป็น Excel เนาะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะได้เปิดดูคำสั่งดูอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะนักศึกษาไม่ต้องทำเป็น PDF มานะคะเดี๋ยวครูจะได้ตรวจจาก Excel เลยนะคะ เดี๋ยวครูหาใบงานก่อนเมื่อกี้ใบงานชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้เนาะวิเคราะห์ข้อมูลด้วยคอมนะคะวิเคราะห์ข้อมูลด้วยคอมโอเคอ่ะเรามาดูใบงานกันนะคะโอเค ใบงานนะคะ อันดับแรกที่ครูจะต้องให้พวกเราดูก็คือ อันดับแรกเราจะทำการสร้างข้อมูลกันขึ้นมาก่อนนะคะ เปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมา เราจะสร้างข้อมูลขึ้นมาก่อน การสร้างข้อมูลเนี่ยเพื่อไม่ให้นักศึกษาในห้องนี้ใช้ข้อมูลซ้ำกัน เพราะเดี๋ยวจะ Copy กันมาส่งครูนะคะ ครูจะให้เรา generate ข้อมูลขึ้นมาเองนะคะ โดยการ generate ข้อมูลจะใช้คำสั่งว่า formulas ครูก็ไม่รู้มันอ่านว่า formula หรือ formulas เนี่ยเนาะ insert function land between เดี๋ยวเราครูจะทำให้ดูนะคะเป็นการ generate ข้อมูลมา เพราะฉะนั้นหมายความว่าห้องนี้คงไม่มีใครทำออกมาแล้วได้ค่าเฉลี่ยซ้ำกันนะคะครูเวลาครูตรวจครูจดด้วยนะ คนที่ 1 ค่าเฉลี่ย 18.6 สมมติคนที่ 2 18.6 อีกครูก็จะมาดูความแปรปรวน ถ้าค่าเฉลี่ยเท่าความแปรปรวนเท่าเด๊ะๆเลย คือก๊อปมาส่งครู ครูให้ศูนย์ทันทีเลยนะคะ ครูไม่ต้องบอกเนาะโอเคไหมคะ เพราะฉันอุตส่าห์ให้เธอ generate แล้วเธอก็ยังอุตส่าห์ก๊อปมาส่งฉันอยู่ดีนะคะนักศึกษาไม่รู้ชอบก๊อปมาส่งครู ครูก็ให้ศูนย์เลย ไม่ต้องรอถามใครเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาครูตรวจครูจะจดด้วยเดี๋ยวครูสอนพวกเรา generate ข้อมูลก่อน เข้าไปที่ Excel เปิดฟังก์ชัน Excel ขึ้นมานะคะ แบ่งข้อมูลเป็น 3 กลุ่ม พิมพ์หัวให้มันก่อน กลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 นะคะ กลุ่ม 1 กำหนดหัวเป็น 3 กลุ่มก่อนนะคะ ดูคำสั่ง กลุ่มหนึ่งบอกว่า ให้เราสร้างข้อมูลมา 20 ตัว กลุ่มหนึ่งนะ 20 ค่า โดยให้ค่าต่ำสุดเป็น 10 ค่าสูงสุดเป็น 50 นะคะ 10 กับ 50 เนาะ 10 กับ 50 นะคะ เราก็ไปที่ formulas เนี่ย formula เนี่ย insert function นะคะ แล้วไปคำว่า rand between ตรงนี้ถ้านักศึกษามองไม่เห็นนักศึกษาเลือกตรงนี้ เลือกเป็น all ก่อน เลือกทั้งหมดก่อน แต่ตะกี้ครูเลือกเมื่อใช้เร็วๆนี้ เพราะครูเคยใช้มันไง มันก็เลยโผล่ แต่ถ้าเราไม่เคยใช้มันนักศึกษาเลือก all ก่อน แล้วก็จิ้มตัว R ขึ้นมา เดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าไปหา แล้วก็ไปคำว่า rand between rand มาจากคำว่า random อะค่ะ มันมี rand เฉยๆกับ rand between เราจะกำหนดช่วงสูงสุดกับต่ำสุดด้วย เราจะใช้คำว่า rand between เราก็คลิกโอเค มันก็จะถามว่าค่าต่ำสุดเป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้ครูบอกแล้วเนาะ ต่ำสุดเป็นเท่าไหร่นะอันเนี้ย 10 อ่ะ เราก็ใส่ 10 ไป สูงสุดเป็น 50 นะคะ อ่ะ 10 กับ 50 เราก็คลิกโอเค พอเราได้ตรงนี้ออกมาเสร็จ มันได้ตัวเลขตัวหนึ่งใช่ไหมคะ เราก๊อปเลยลูก ลากเลย ทำตรงนี้เห็นไหม อันนี้ลูกศรขาวๆ เขาเรียกอะไร กากบาทขาวๆ พอเราเลื่อนมาไว้ตรงเนี้ย หัวมุมอะ ให้เป็นกากบาทดำๆ เคยใช้ปะ แล้วเราก็ลากลงมาเรื่อยๆเลย 20 ตัว หัวอันนึงก็คือต้องเป็น 21 เริ่ม มันก็จะสร้างมาให้เรา 20 ตัวเลขนะคะ คราวนี้เราก็ทำกลุ่มที่ 2 เหมือนเดิม กลุ่มที่ 2 ครูให้เอากี่ตัว 28 ตัว โดยค่า 20 ถึง 60 เนาะ อ่ะ เราก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราเคยใช้แล้ว เราอาจจะไปเลือกที่เราเพิ่งใช้เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ จะได้ไม่หายากเนาะ อ่ะ แล้วเราก็คลิกโอเค ค่าต่ำสุดเท่าไหร่นะ เท่าไหร่เมื่อกี้ 20 ถึง 60 อ่ะ 20 ถึง 60 60 โอเค อันนี้เอากี่ตัว 28 เราก็ลากไปถึงตัวที่ 29 เพราะเราบวกหัวอันหนึ่ง โอเค อ่ะ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็สร้างต่อกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 3 อีก 28 ตัว 0 ถึง 50 เหมือนเดิม 0 ถึง 50 เนาะ อ่ะ โอเค แล้วเราก็ลากมา คราวนี้พอเราสร้างครบทุกตัวแล้วนะคะ คราวนี้ นักศึกษาสังเกตดูครูขยับทีนึงตัวเลขก็เปลี่ยนทีนึง เช่นตรงนี้นะตัวแรกนะ31ใช่ไหมคะลองสังเกตดูสมมติครูพิมพ์อะไรไปหรือทำอะไรไป enter เปลี่ยนไหม เปลี่ยนคราวนี้เราต้องล็อกตัวเลขก่อนไม่ให้เปลี่ยนนะคะไม่งั้นตรวจมันทำงงตรวจแบบครูตรวจแล้วจะไม่เห็นตัวเลขเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้นักศึกษา copy ตัวเลขนี้ก่อนแถบดำทั้งหมดของข้อมูลของเรา แถบดำทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นนักศึกษาก็ copy คลิกคำว่า copy นะคะ
Value
วางไว้ที่เดิม จิ้มไปที่ตรงกลุ่มหนึ่งที่เดิมนะคะคราวนี้เราจะมาเลือกคำว่า
Value
paste ที่แปลว่าวางอะลูกแต่เลือกเป็น
Value Value
paste special นะคะ เราจะไม่เอาสูตรมันเราจะเอาเฉพาะ value หรือค่ามันเท่านั้นถ้าเราเอาสูตรมันมาด้วยเนี่ย มันก็จะยังจำไอ้ random อยู่เมื่อกี้มันก็จะแปรเปลี่ยนไปเรื่อยนักศึกษาเราจะมาเลือกคำว่าอะไรคะ
Value.
value นะคะพอเลือก value เสร็จเราคลิกโอเค คราวนี้มันจะไม่ได้ติดอยู่ในรูปของฟังก์ชันละมันจะติดอยู่ในรูปของ value เป็น value ที่เฉพาะละไม่รันไปเรื่อยละไม่เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วนะคะอันนี้ครูก็บอกไปในใบงานแล้วนะ พอหลังจากเราได้ข้อมูลครบ3กลุ่มแล้ว เราก็จะเอาข้อมูลอันนี้ไปใช้ในการวิเคราะห์กันให้นักศึกษาแบ่งเป็นชีต สมมุติเราทำอันแรกเราก็ double click ไปที่คำว่าชีตหนึ่งตั้งชื่อมันก็ได้ ว่าข้อมูล คราวนี้เราจะไปทำชีต2จะไปทำชีต2ดูซิครูให้ทำอะไรชีต2นะคะ นักศึกษาเราก็อาจจะก๊อปชีตไปก็ได้ก๊อปข้อมูลเคยก๊อปไหมจิ้มไปที่คำว่าข้อมูลนะคะแล้วก็เลือกคำว่า ไหนอะ move or copy นะคะแล้วเราก็เลือก copy ออกมาสร้างมา อันนี้เราก็ double click ตั้งชื่อทำข้อแรก พรรณนา ทำสถิติพรรณนาให้ครูโอเคไหมอันแรกข้อถัดไปก็ก๊อปเราก็มาดูตามคำสั่งสถิติพรรณนาอันนี้เราเสร็จนี่ครูบอกแล้วนะเนี่ย copy paste special เลือก value เพื่อให้ข้อมูลเพี้ยนนะคะไม่ให้ข้อมูลมันเปลี่ยนคราวนี้เราก็จะทำสถิติพรรณนาข้อที่1เราก็ครูบอกว่าให้ใช้ข้อมูลกลุ่มที่1แสดงว่า2กับ3เราไม่เอาเราก็กลับไปที่ Excel ของเรากลุ่มที่1แสดงว่า2กับ3ฉันไม่เอาครูลบไปก่อนอันนี้ฉันไม่ได้ใช้2กับ3นักศึกษาก็รันเลยตรงนี้ data analysis อันนี้ descriptive ใช่ไหมตัว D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  อ่ะ descriptive นักศึกษาก็รันไปโอเคไหมคะได้ผลออกมาเราก็แปลผลไปเหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้อ่ะ พอเสร็จชีต1เสร็จก็ไปทำชีตอะไรต่อ ชีต2ก็ copy ไปเหมือนเดิมชีต2ชีต2ก็คือข้อ2ทำอะไร เราก็มาดูตามคำสั่ง ข้อที่2ก็คือให้ทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ย โดยใช้กลุ่มที่1กับกลุ่มที่2อันนี้แสดงว่ากลุ่ม3ไม่เอาก็เอาแค่1กับ2มาเปรียบเทียบกันนะคะ ขั้นที่1ก็ test ความเท่ากันของความแปรปรวนก่อนโอเคไหมคะก็ตะกี้ที่เราเรียนไปเท่าไม่เท่า ขั้นที่2ก็มาทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ย คราวนี้มาดูคำสั่งเพิ่มเติมนิดนึง การทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยนะคะ ถ้านักศึกษารหัสลงท้ายด้วยเลขคู่ 2 4 6 8 0 เลขท้ายด้วยเลขคู่ ให้นักศึกษาตั้งสมมติฐานแบบ2ด้าน ถ้าใครลงท้ายด้วยเลขคู่นักศึกษาตั้งเป็นเท่ากับกับไม่เท่ากับ ถ้านักศึกษาที่เป็นเลขคี่ตั้งแบบด้านเดียว ตัวเองจะเอาน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ เลือกมาอันหนึ่งโอเคไหมคะ เลขคู่2ด้าน เลขคี่ด้านเดียวนะคะสำหรับการกำหนดระดับนัยสำคัญนั้น ตั้งแต่ขั้นตอนที่1แล้วนะคะ ตั้งแต่การวิเคราะห์ความแปรปรวนแล้ว มันต้องมีค่าอัลฟาถูกไหมคะ โดยค่าอัลฟานั้น ถ้านักศึกษารหัสลงท้ายด้วยเลขอะไร เติม0เข้าไปข้างหน้า เราจะใช้ที่อัลฟาตัวนั้น เช่นนักศึกษารหัสลงท้ายด้วย1อัลฟาของตัวเองในทุกๆข้อในทุกๆเรื่องที่ตัวเองทำใบงานมาส่งครู ไม่ว่าจะ ANOVA ความแปรปรวนหรือค่าเฉลี่ย หนูต้องเป็น 0.01 ถ้าลงท้ายด้วย1นะ ถ้าลงท้ายด้วย2ก็จะเป็นอัลฟาตัวเองก็จะเป็น 0.02 ถ้ารหัสนักศึกษานะไม่ใช่เลขคี่ รหัสนักศึกษาตัวท้ายลงท้ายด้วย3ก็จะเป็น 0.03 อ่ะใครงงไหม แล้วถ้ารหัสลงท้ายด้วยเลข0มีไหมเลข0คงไม่ใช่ 0.00 เนาะไม่ได้ ของนักศึกษาถ้าลงท้ายเลข0จะเป็น 0.1 โอเคไหมคะ ใครมีปัญหาไหมอัลฟาอย่าเอาผิดมานะ ตามรหัสนักศึกษาตัวเองนะ ลงท้ายด้วยเลขอะไรเติม0เข้าไปข้างหน้าให้นะคะ แต่คนที่ลงท้ายด้วยเลข0ก็คือ 0.1 เนาะเรียบร้อย เราก็ test ใหม่ข้อที่3ทำก็อีกชีตหนึ่งก็เป็นชีตของข้อที่3ก็จะเป็น ANOVA ANOVA ใช้ข้อมูล 1 2 3 เลยนะคะ และก็ข้อที่4ชีตที่4นะคะ ก็จะเป็น regression นะคะ โดยให้กลุ่มที่2เป็นตัวแปร y และกลุ่มที่3เป็นตัวแปร x แล้วก็ run regression นะคะ แล้วค่าที่5ก็ค่าสหสัมพันธ์ ก็คือใช้ข้อมูลกลุ่มที่1ถึงกลุ่มที่3เลยนะคะ มารันค่าสหสัมพันธ์หรือ correlation นะคะ อย่าลืมแปลความหมายด้วย ทุกอันรันเสร็จต้องแปลความหมายด้วย อย่ารันเฉยๆนะคะ รันเฉยๆไม่ได้อะไร โอเคไหมคะ ทุกอันต้องมีแปลนะคะ ตาม PowerPoint เลยนะคะ ตามที่ครูสอนเมื่อตะกี้เลยนะคะ ใบงาน 5 ข้อนะคะ ก็จะมี 5 ชีต 6 ชีตด้วยกัน ชีตแรกคือข้อมูล แล้วแต่ละชีตก็จะเป็นข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ไล่ มาเรื่อยๆ ส่งไฟล์เป็น Excel ให้ครูนะคะ ส่งไฟล์เป็น Excel ให้ครู โดยส่งไฟล์นั้น ให้ตั้งชื่อไฟล์ของตัวเองก่อน เพราะว่าเวลาทีครูก่อนจะตรวจอะครูโหลดเข้ามาทุกอันเลย ถ้าตัวเองไม่ตั้งชื่อ มันจะไม่รู้ว่าของใคร จนกว่าครูจะเปิดนะคะ แต่อันดับแรกครูจะเช็คก่อน ครูไม่รู้ว่าอีเมลบางคนส่งมาแล้วไม่ค่อยถึงครู อย่างนักศึกษาภาคปกติบางคนบอกหนูส่งแล้วแต่ไม่ถึงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย เวลาครบกำหนดส่งแล้วครูจะขอเช็คก่อน แล้วครูจะแจ้งไปในไลน์นะคะว่าใครยังไม่ส่ง โอเคไหมคะ อาจจะเกิดจากการจดหมายตกหล่นหรืออะไรครูก็ไม่รู้เนาะ ครูก็จะแจ้งเตือนไปอีกทีหนึ่งนะคะบอกนักศึกษาคนนี้ยังไม่ส่งนะคะ ต้องรีบส่งโดยฉับไวนะคะ ไม่ใช่ครูเตือนไปแล้วบอกอ๋อเดี๋ยวขอฉันนั่งทำก่อนอันนี้ไม่ได้นะพอครูตรวจแล้วยังไม่ส่งนักศึกษาก็ต้องรีบส่งให้ครูเลยเนาะ เผื่อโอเค เทคโนโลยีมันอาจจะเกิดความผิดพลาดอะไรได้ครูก็จะกันเหตุไว้ก่อนให้นะคะครูกำหนดให้ส่งภายในวันที่ 6 เมษา โอเคไหมอีกอาทิตย์หนึ่งวันเสาร์มั้งอันนี้วันเสาร์นะคะเพราะวันอาทิตย์หนูเรียนอยู่แล้วนักศึกษาจะมาส่งวันอาทิตย์ไม่ได้หรอกเพราะนักศึกษาต้องมาเรียนวิชาอื่นแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นส่งภายในวันที่ 6 วันที่ 6 ก็คือเที่ยงคืนวันที่ 6 นะคะ deadline คือเที่ยงคืนวันที่ 6 นะคะ แล้วส่วนวันสักวันจันทร์ถ้าครูว่างๆครูจะมาเช็ค ใครมาไม่มาใครขาดแล้วครูจะแจ้งไปนะคะ ถ้าใครขาดก็ส่งมาได้ ไม่มีปัญหาครูก็ไม่ว่าอยู่แล้วนะคะ อาจจะอย่างที่บอกอะเทคโนโลยีบางคนเขาบอกเขาส่งแล้ว แต่ครูไม่ได้เองครูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะมีบ่อยอะมีเยอะด้วยนะคะ แต่อันนี้อีเมลครูนะคะภาวนา pavana. นามสกุลเมธระก็คือ men@kbu.ac.th นะคะ ของเกษตรเนาะนักศึกษาส่งมาตามตัวนี้เลยนะคะ อีเมลนี้เนาะ อ่ะอันนี้คือใบงานชิ้นสุดท้ายอีก 10 คะแนนนะคะ ไม่ยาก